ก็ เป็นเรื่องธรรมนะครับวันนี้หลวงตานะครับ พระขยะ หลวงตาขยะก็คือเป็นนามปากกา วันนี้หลวงตาจะมาคุยเรื่องสติ กับจิต หลายคนนะครับขึ้นมาพูดเรื่องนี้ ที่ปฏิบัติแล้วก็ที่บรรพชามาณปัจจุบันเนี่ย หลวงตาใช้เวลา พินิจพิจารณาแล้วก็ ทำความคิดเห็นนะครับ แล้วก็แยกแยะ สมัยก่อนเขาจะเรียกการแยกรูปแยกนาม <coughs> ก็มันตัวเดียวกันนะครับเกี่ยวกับอายตนะ ก็ไม่รู้นะแต่ว่าวันนี้มาคุยเนี่ยเพื่อที่จะให้ ลองไปคิดและพิจารณาดูว่าตรงไหม ในสัมมาทิฏฐิข้อที่หนึ่ง ใน องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ในมรรคแปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมากัมมันโตสัมมาวาจาสัมมาวายโม แล้วก็ สัมมาอาชีโวสัมมาสติสัมมาสมาธิ หลังจากที่ตรัสรู้แล้วก็เที่ยวตามหา อารามัตบทโทษบท จากริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาหลังจากที่นางสุชาดาเอาข้าวมาสุปยาตมาถวายเสร็จ ผ่านไปเจ็ดราตรีก็ตรัสรู้แล้วก็เริ่มเดินทางหา ที่เคยคุ้นเคยแล้วก็ ไปหาพระอาจารย์แต่ก็กลับได้ข่าวว่ามรณภาพไปแล้ว วันนี้จะมาคุยเรื่องเกริ่นก่อนนะครับว่าสติกับจิต องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไปสาธยายธรรมให้กับเบญจวัคคีย์ทั้งห้านี้อัญญาโกณฑัญญะอัสสชิภวปะมหานามะ จนครบห้ารูป สุดท้ายก็ ให้ไปตีความ จนอัญญาโกณฑัญญะบรรลุธรรม หลายคนเข้าใจผิดนะครับ สติกับจิต จะพูดเรื่องนี้นะครับแต่ทำไมถึงไป พูด เรื่องเกี่ยวกับ ธรรมจักรกับวัฏปวัตนสุก็คือมันเกี่ยวกันข้องก็คือว่า ในข้อที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิทำความเห็นให้ตรงกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องแยกแยะ สติ คือตัวระลึก ลองไปพิจารณาดูนะครับ จิต คือสภาวะ สติกับจิตหลายท่านนะครับส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก้าสิบ จะคิดว่าสติกับจิตคือตัวเดียวกัน แต่วันนี้หลวงตาขึ้นมาค้าน สติกับจิตเป็นคนละตัว หลวงตามีข้อยก เปรียบเทียบ เปรียบเทียบง่ายๆแล้วก็ทำความเข้าใจอย่าง ชัดเจน ให้สังเกตอย่างนี้นะครับ สมมุติ ถ้าเกิดเราไปเจอบ้านที่เขาถูกไฟไหม้เนี่ย จะทำยังไงก่อน ต้องตั้งสติ นะครับ ไฟกำลังจะลุกอยู่ออกจากบ้านต้องมีสมาธิต้องมีสติ สภาวะจิตไม่ได้เกี่ยวข้องแยกออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ชัดเจน เปรียบเทียบเหมือนฝน ฝนนะครับกับลม อากาศที่มันอยู่บนสภาวะเนี่ยธาตุสี่เนี่ยไฟน้ำดินลม แต่ลมทำไมมีน้ำ ทีแรกก็เป็นลมเย็นลม มันมีพายุมา ให้สังเกตนะครับพายุฝน พายุที่เกิดขึ้นดีพิชาที่เกิดมาทั้งลม แต่ไม่ได้ปนกับลม เพราะฉะนั้นจึงแยกได้ว่า มันอยู่ในตัวเดียวกัน แต่สามารถแยกออกเป็นสองอย่างก็คือว่าทีแรกเกิดอากาศ มืดเมฆครึ้มมีลม มีอากาศเย็นมา ปรากฏว่าฝน ลมอากาศก็กลายเป็นฝนเป็นน้ำได้เพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับสติกับจิตเอามาเปรียบเทียบ แล้วเกิด depression เกิดพายุปั๊บ ให้สังเกตอย่างเงี้ยมีลมมาด้วยมีฝนมาด้วย เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าสติกับจิต คลละตัว เวลาเราเกิดสภาวะ สภาวะนะครับ เกิดการตกใจ ไม่ได้เกี่ยวกับจิตนะครับตกใจ เกี่ยวกับว่าต้องใช้สติ ตั้งมั่น เหมือนคนเนี่ยถูกชนแล้วสลบไปก็คือหมดสติ เพราะฉะนั้นจิตเนี่ย <coughs> จิตไม่มีหน้าที่ จิตไม่ใช่ความรู้สึก สติคือความนึกคิด นี่สติเนี่ย ถ้าคน มีจิต ที่ไม่บริสุทธิ์เปรียบเทียบนะครับ สติยังไปคัดค้านได้ เพราะฉะนั้นแสดงว่า จิตกับสติคนละตัวกัน คนที่จะ มีสติที่ไม่ดีก็คือคนที่ทุพพลภาพคือพิการ คือไม่สามารถที่จะประคองสติได้ ไม่อยู่ในสภาวะอาการสามสิบสองครบ ให้แยกแบบนี้นะครับ ในระหว่าง ที่เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่ว่ารถชนกันเนี่ยแล้วก็คนกระเด็นกระดอนไปเนี่ยเขาให้ทำอะไร จิต ไม่ได้สามารถไปตั้งสติ ไม่ได้เกี่ยวนะครับ สติคือคือความระลึกรู้ จิตไม่ได้ไปคิดแทน สติเกิดจากมันสมองและปัญญา จิต คือตัวรับรู้ เพราะฉะนั้นจิตกับสติมันจึงคลละตัวกัน แต่ถ้าสภาวะจิตคิดไม่ดีจิตไม่ซื่อ สติยังบังคับได้ เพราะระลึกรู้อะไรถูกอะไรผิด หลายคนไม่เข้าใจตรงนี้ ไม่รู้นะที่หลวงตาพูดออกมาเนี่ยพูดโดยการที่ผ่านจากประสบการณ์มาแล้วพิจารณานั่งกรรมฐานดู เราต้องศึกษาแล้วต้องสมาธิดูสักระยะหนึ่งแล้วลองเอา จิต ไปแนบกับลมหายใจ เอาสติแนบกับลมหายใจเราจะแยกได้ อย่างที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ในอิทัปปยตาคือสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี สิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้มีหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นก็สิ่งที่มันไม่มี แต่มันยังมีอยู่เปรียบเทียบเหมือนกับลม มีหลายคนมาหาหลวงตาถามว่าไม่เคยเห็น บรรพชามาเป็นพระ หลายพรรษาไม่เคยเห็นวิญญาณ ไม่เคยเห็นผี แล้วหลวงตาถามว่า แล้วจะให้พูดยังไงถึงจะเข้าใจ เอาอย่างนี้เราจะเปรียบเทียบให้ฟัง มีไม่ใช่ไม่มี เยอะครับตอนที่หลวงตาบรรพชาอยู่มีฆราวาสมาถาม แม่ชีแม่พราหมณ์ ตอนไปปฏิวัติก็ถาม หลวงตาชี้ไปที่พัดลม เวลาคุณเปิดพัดลมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นใบพัดมันหมุนเกิดลมมากระทบตัวรู้สึกไหมรู้สึก เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ วิ่งไปเนี่ย ลมเกิดลมพัดรู้สึกไหมรู้สึกเสื้อปลิว แล้วเวลา ใช้แอร์แอร์ก็ต้องมีใบพัดหมุนให้อากาศมันเย็นแล้วเกิดรู้สึกรู้สึก รู้สึกเย็น เวลาเกิดพายุมาเนี่ยบ้านพัดบ้านพัง หลังคาเปิด แล้วไหนตัวลม ตาย้อนถามไปคุณเห็นไหมหน้าตาลม รูปร่างหน้าตาเป็นผู้หญิงผู้ชายตัวเมียตัวผู้ นี่แหละที่พระเจ้าตรัสว่าสิ่งที่มันไม่มีแต่มันก็ยังมีอยู่ก็คือตัวนี้ เหมือนเปรียบเทียบกับจิตกับสติ เวลาคนตายยกตัวอย่างไงจิตมันดับ มันคนละตัวกันแต่มันไปด้วยกัน สติคือตัวรับรู้สภาวะ ผิดถูก จิต มีความใสซื่อกับไม่บริสุทธิ์ จิตไม่สามารถจะคิดได้ แต่จิตทำหน้าที่ ทะเยอทะยานอยาก จิตทำหน้าที่อยากรู้อยากเห็น จิตชอบไปเสือกเรื่องชาวบ้าน เกิดจากจิตนะไม่ใช่สติ ไม่งั้นคนก็จะพูดว่าให้เราทำอะไรแล้วแต่ให้เรามีสติคำว่ามีสติก็คือว่า ระลึกรู้ผิดชอบชั่วดี เพราะฉะนั้น สติ คืออานุภาพที่จะพาเราหลุดจากสังสารวัฏ ไม่เชื่อลองไปถามพระอริยสงฆ์หรือว่าพระอรหันต์ที่ไหนก็แล้วแต่ กล้าพูดเลยว่าจะพูดแบบเดียวหลวงตาว่าสติ คือตัวระลึกระลึกรู้ถึงความผิดชอบชั่วดีนั่นคือสติ ส่วน ความที่ทำให้ชิบหายเนี่ย หรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคือจิต เสื่อมทราม จิตตก จิตอิจฉาริษยาไม่ได้เกี่ยวกับสติ สติ พอรู้ว่าจิตถ้าเราสามารถแยกแยะ แยกรูปแยกนามได้ปั๊บ เราสามารถ จะแยกได้ สิ่งต่างๆถ้าเราไปเรียนรู้เรื่องโลกิยะ มันก็จะเข้าวิมุตติโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้น เรื่องสติกับจิตมันคนละตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกัน วันนี้หลวงตาจะมาพูดนะให้เป็นเกร็ดความรู้ แล้วลองไปคิดดูนะครับว่าสติทำหน้าที่คนละอย่างกับจิต ไม่ใช่สติกับจิตเหมือนกัน อันนี้หลวงตาพูดเองนะไม่มีใครมาสอน แล้วก็ฝึก พิจารณาฝึกนั่งสมาธิ เราก็จะได้คำตอบ ให้สังเกตอย่างนี้นะครับผู้ที่มีบ้าน มีกิจการเนี่ย เกิดปัญหาปั๊บเนี่ย ทำอะไรก่อนครั้งแรก ไม่ได้จิตไม่ได้ขึ้นมาทำงานนะครับคือสติขึ้นมาทำงาน เอาละครับ วันนี้ก็เป็นเสนอคลิปพอดีมันได้เวลาแล้ว ช่องใหม่ไม่เกินสิบห้านาทีสาธุ